นี่ทุกคน แม่น้องได้ทำการเอาเห็ดเผาะมาฝากครับผมทุกคนดู เห็ดเผาะแกงอร่อยๆ ครับผม ทุกคนดูนี่ แกงเห็ดเผาะจากศรีสะเกษเลยครับผม แม่น้องได้ทำการเอามาฝากให้น้องครับผมทุกคน นี่เห็ดเผาะแซ่บๆ ครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคน นี่ ทุกคนดู อีน้องได้ทำการแกงเห็ดเผาะครับผมทุกคน แล้วมีฟักทองด้วยผมทุกคน นี่ดู เห็ดเผาะสดๆ ที่แม่น้องได้ทำการฝากมาจากศรีสะเกษเลยครับผมทุกคน นี่ทุกคน แม่น้องได้ทำการไปหาเองด้วยผมทุกคนดู โอ้โห ทุกคน แซ่บ ทุกคนมากินข้าวเที่ยงด้วยกันผม มากินข้าวเที่ยงด้วยกันครับผมทุกคน นี่ เห็ดเผาะแซ่บๆ ทุกคนหอมมาก หอมหอมหอม ข้าว ทุกคนดู โอ้ ทุกคน มีเห็ดรวมด้วยนะ เห็ดอย่างอื่นด้วยผมทุกคน บางทีภาษาบ้านผมก็จะเรียกเห็ดอีกแบบนึง บางทีผมก็ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรทุกคน ภาษาสุรินทร์ ภาษาสุรินทร์ก็เรียกเห็ดเผาะเหมือนกันนะ ประเสริฐเพลาะนะครับผมทุกคน เห็ดเผาะภาษาสุรินทร์เขาเรียกว่าประเสริฐเพลาะ ทุกคน เยอะมาก ดู โห ทุกคนเป็นกับข้าวมื้อที่ผมชอบมากทุกคน เห็ดเผาะ สมัยเด็กๆ นะ ผมไปหาเห็ดเนี่ยทุกคน วันเสาร์อาทิตย์หยุดเรียนอะ ไปหาเห็ดแต่เช้า กับพี่ๆ ที่บ้านนะผมทุกคน ทุกคนดู อร่อยครับผมทุกคน สุดยอด พี่น้องแกงเห็ดเผาะให้กินทุกคนดู มีทั้งเห็ดเผาะแก่ด้วยนะทุกคน เห็ดเผาะแก่มันจะเหนียวๆ นิดนึง อีน้องบอกว่าแม่น่าจะไปเก็บที่สวนนะผมทุกคน อื้อหือ กุนเชียงที่ผมทอดเมื่อเช้า ผมชอบกินไปทำงานตอนเช้า อร่อย สมัยเด็กๆ นะ ถ้าเราหาเห็ดมาได้เยอะๆ ผมทุกคน